มาต่อกันอีกรอบค่ะ เมื่อกี้ลูกสาวเรียก ก็เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้แหละ การเริ่มต้นกับใครไม่ว่าคุณจะเริ่มครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกับใคร กับคนใหม่ หาสามีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน เมื่อคุณเป็นสามีภรรยากัน นั่นคือทีมนะคะ ไม่ใช่รอให้สามีทำคนเดียว แล้วก็รอเอาเงินคนเดียว มันจะเรียกว่าทีมได้ยังไง ถ้าคุณรอเอาแต่เงิน มันก็เหมือนกับคุณไปเหมือนกับคุณรับจ้างทำงาน แล้วก็รอเอาเงิน ถูกไหม หรือถ้าใครเห็นไม่เห็นด้วยก็บอกด้วยนะคะ แต่อันนี้มันเป็นความคิดส่วนตัวของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เราจะบอกในความรู้สึกและความคิดของเรานะคะ ถ้าเทียบกันกับเมืองไทยนะคะ เราเนี่ยมาจากพื้นฐานครอบครัว คือรากหญ้าเลย รากหญ้า คุณก็น่าจะรู้ว่ารากหญ้า พื้นฐานรากหญ้าที่เมืองไทยเป็นยังไง เราก็เป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจนเลยแหละ ไม่มีเงิน เป็นชนชั้นล่างในสังคมไทย การที่เรามาอยู่เมืองนอกเนี่ย มันคือโอกาส ถึงแม้ว่าสามีคุณไม่รวย แต่คุณมีโอกาส เราคิดแบบนี้ คนอื่นคิดยังไงเราไม่รู้ แต่อันนี้คือความคิดของเรา การมาที่นี่ รายได้ มันก็แตกต่างมากจากรายได้บ้านเรา และสามารถเปลี่ยนชีวิตครอบครัวที่เมืองไทยได้ ถึงแม้ว่าอยู่ที่นี่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยสามีไม่ได้รวยเวอร์ แต่คนทางบ้านก็ไม่ได้อดอยาก หรืออัตคัดเท่าอยู่ที่เมืองไทย อันนี้คือความคิดของเรานะ เป็นประสบการณ์ของเรา ของคนอื่นเราไม่รู้ แล้วมาที่เนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ศูนย์ การอยู่เมืองนอก ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ประเทศไหนก็ตาม ถ้าถ้า มาตรฐานของคุณเหมือนบางคนอาจจะเห็น เมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทย ทำไมดูรวยมีบ้านมีรถโอ้ยอยู่บ้านก็มีแม่บ้านทำงานบ้านให้ มี อะไรนะพี่เลี้ยงเลี้ยงลูกให้ดูเป็นคุณนายคุณนาย แต่ อันนั้นมันก็แล้วแต่ สภาวะครอบครัวของแต่ละคนแล้วแต่การดำรงชีวิตของแต่ละคนแล้วแต่ฐานเงินของแต่ละคน แต่ถ้าคุณคิดว่า และอีกอย่างหนึ่งนะค่าแรงบ้านเรามันถูก คุณจ้างได้ ถ้าคุณ มีเงิน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะการมาอยู่เมืองนอกเนี่ย คุณเริ่มจากศูนย์นะคะ ไม่ว่าคุณจะจบอะไรมา ถ้าคุณภาษายังไม่เก่งพอ ยังไม่สามารถสื่อสารได้ ถ้ายิ่งอยู่ยุโรป คุณต้องใช้ภาษาที่สาม หนึ่งภาษาไทยแล้ว ภาษาที่สองคือภาษาอังกฤษ คุณต้องสื่อสาร กับสามีคุณใช่ไหม และภาษาที่สาม ภาษาบ้าน ภาษาของสามีคุณอะ ภาษาบ้านเกิด เออ นั่นแหละ ที่คุณต้องเรียนรู้ ที่คุณต้องเข้าใจ เพราะว่าบางประเทศ ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ หรืออาจจะบางคนก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งหรืออะไรเงี้ย คุณก็ต้องใช้ภาษาที่สามที่จะสื่อสาร ในประเทศนั้นๆ ถูกต้องไหมคะ แล้วเนี่ย ถ้าคุณไปอ่ะ คุณก็ต้องไปเรียนภาษาเพื่อที่จะสื่อสารได้ ทำงานได้ ออกไปทำงานหาเงิน คุณคิดว่าคุณจะนั่งอยู่บ้าน อยู่กับสามี แต่ถ้าบางคน คือมันแล้วแต่คนนะ บางคนก็อยู่บ้านกับสามี ไม่ ไม่ต้องไปทำงาน สามีดูแลได้หรือในความพึงพอใจของแต่ละคนอ่ะ มันไม่เหมือนกัน อันนี้เรา เราไม่ได้ว่า แต่ว่าในโลกของความเป็นจริงอ่ะ เฮ้ย พอไปอยู่เมืองนอก ก็อยากทำงานนะ เงินดี ไม่ว่าจะงานอะไรก็ช่าง ที่เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีรายได้ เราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ นอกเหนือจากสามีให้เงินเราแล้วใช่ไหม เราก็สามารถหาเงินเองได้ มันอยู่เมืองนอกเนี่ย มันเหงานะ ถ้าคุณไม่ออกไปทำงาน ถ้าคุณไม่เจอสังคม คุณก็จะอยู่แค่บ้าน เจอแค่สามี มันก็ต้องแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างใช่ไหม หรือถ้าใครแต่งงานกับสามีที่อายุเด็กๆ แต่งงานตั้งแต่เด็กๆเหมือนเราเนี่ย จะเข้าใจว่าเฮ้ยต้องทำมาหากิน ก็เหมือนคนไทยแต่งงานกัน เรียนจบแต่งงานกัน หรือเก็บเงินแต่งงานกัน มันก็ต้องช่วยกันทำมาหากินอ่ะ มันไม่มีใครว่าคุณต้องรับผิดชอบหมด แล้วแต่ตอนนี้นะ เรานะมีลูกสามคนค่ะ ตอนเนี้ยเป็นแม่บ้านเต็มตัวเลย เพราะอะไร เพราะไม่มีใครช่วยเลี้ยงลูก ถ้าไป daycare ก็เสียเงินนะ ที่เนี่ยแพงด้วย ถ้าเราออกไปทำงาน เราก็ต้องเอาเงินมาจ่ายค่า daycare ลูกอีก ก็แพง แต่เราเคยไปทำงานแล้วก็เอาลูกไป daycare สิ่งหนึ่งที่เราทนไม่ทนไม่ได้ เลยต้องกลับมาเป็นแม่บ้าน เพราะอะไรรู้ไหม ลูกเราอะซึมจากคนที่สนุกสนาน เด็กที่สนุกสนานร่าเริง กลายเป็นเงียบ แล้วกลับมาบ้านเนี่ยนะ แขนเนี่ย เป็นรอยขูดขีดข่วน โอ้ย รอยหยิก มันเกิดขึ้นได้ยังไงใน daycare เด็กบางคนอ่ะโดนแกล้ง แล้วลูกเราอ่ะโดน เรามีความรู้สึกว่า เรายอมเสียสละทิ้งเงินรายได้ที่เราจะได้รับ มาดูแลลูก ตั้งแต่ลูกคนที่สอง พอคนที่สามเราก็อยู่ยาวมาเลยตอนเนี้ย ลูกสี่ขวบ รอแค่ปีเดียว ลูกห้าขวบ เข้าอนุบาล เราก็จะได้กลับไปเป็นทำงานอีกครั้ง เนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่เรารอ เพราะอะไรเมื่อลูกไปโรงเรียน ก็จะสะดวกมากขึ้นในการทำมาหากินช่วยกัน ตั้งแต่เราไม่ได้ทำงาน สามีเรารับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในบ้าน สำหรับครอบครัวอื่นเราไม่รู้ แต่ครอบครัวเรา เราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้ สามีเราเต็มใจ และเขาบอกว่า อยากให้เราอะใช้เวลากับลูก